เราคิดว่าเรานำหน้าอาเซียนมาเยอะแล้วนะแหมเราไม่นำหน้าประเทศอื่นๆน่ะไม่ใช่ว่าอุ๊ย อะไรหลักประมาทหรืออะไรไม่ใช่นะฮะดูจากข้อเท็จจริงเนี่ยนะในหลายเรื่องจากการที่รับการโหวตกันหรือข้อมูลอะไรเนี่ยประเทศไทยเรานำหน้าเยอะมากในหลายๆประเด็นเราต้องดูซิประเทศไทยเราแข็งตรงไหนและเอาจุดนั้นนะคะมาเป็นจุดหลักของเราในการเริ่มตั้งตัวนะคะเช่นว่าความอ่อนน้อมถ่อมตัวหรือว่าความอลุ่มอล่วยในการเจรจาการค้าใช่ไหมความเป็นเพื่อนกันอ่ะคนไทยพอเจอกันปั๊บเจรจาธุรกิจก็เป็นเพื่อนกันใช่ไหมไม่หลอกลวงกันหรือแทงข้างหลังกันอะไรเงี้ยคือบุคลิกคนไทยนี่คนก็รู้นะคะว่าเป็นคนยังไงยังไงอย่างเงี้ย ก็ไปดูเอาเหอะข้อดีคนไทยยังมีอีกเยอะซึ่งบางคนก็ไม่ได้มีอย่างนี้ในประเทศอื่นนะคะคือเขาก็จะรู้กันคือไม่ใช่ว่าทุกคนเป็นแต่ว่ามันเป็นคล้ายๆที่เขาเรียกว่า generalize อะประเทศนี้เหมือนกับที่เราคนประเทศนี้ซื่อคนสวิสซื่ออะไรนะคนประเทศนี้โอ้ย ถ้า มาดิวต้องระวังหน่อยอย่างเงี้ยมันจะเป็นภาพลักษณ์ของประเทศแต่ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ผลกระทบจากการเปิดตลาดเนี่ยนะคะก็จะเห็นเลยว่าเราเนี่ยจะต้องไปในกระแส การค้าโลกต้องปรับตัว นี่ผลกระทบทางบวก ท่านก็คงอ่านได้นะคะทางบวกก็เช่นว่าตลาดขยายมากขึ้นอย่างที่เรียนเมื่อกี้ไงจะเราขายกันในเมืองไทย60ล้านมันก็ออกไปเป็น600ล้าน10เท่านะ ท่านเคยผลิตรองเท้าปีละล้านคู่ ท่านก็ต้องเพิ่มอีกสัก10เท่าเนาะถ้าท่านทำ marketing เก่งๆเนาะก็ขาย อีก10เท่า10ประเทศ แล้วก็มีการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในที่นี้ก็อย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นแล้วล่ะค่ะที่ว่าทั้งภายในแล้วก็ไปแข่งกับทางยุโรปทางอเมริกา สามารถพัฒนาคุณภาพ แล้วก็มาตรฐานบริการอันนี้ใช่เลยหลายประเทศก็อยากมาเรียนรู้ที่เรียกว่าไทย hospitality ใช่ไหมคนไทยต้อนรับยังไงคนถึงติดใจอ่อนโยนอ่อนหวานยิ้มเสมออย่างประเทศสิงคโปร์เขาคือต้องทำแคมเปญนะติดสติ๊กเกอร์ไว้ตรงเนี้ยว่ายิ้ม คือทุกคนมองไปที่ติดของอีกคนนึงจะได้ยิ้มนะทุกคนจะได้ยิ้มยิ้มแต่ของคนไทยไม่ต้องทำเรายิ้มเองเป็นธรรมชาติของคนไทยเราเห็นอะไรก็อารมณ์ดียิ้มอย่างนี้เป็นต้นคนเขาก็อยากเรียนรู้ซึ่งกันและกันเราก็อาจจะเรียนรู้ประสิทธิภาพของคนสิงคโปร์เขาใช้เวลานิดเดียวทำธุรกิจจนเสร็จเรียบร้อยไม่ยืดยาดเยินเยอะใช่ไหมตรงประเด็นแป๊บเดียวจบแล้วเขาเตรียมข้อมูลมันแน่นอะไรเงี้ยเราก็จะเรียนรู้คนอื่นเพื่อที่เราจะพัฒนาตัวเราเองเช่นกัน ต้นทุนลดลงอันนี้ก็ตามที่เรียนไว้แล้วเมื่อกี้นะคะแล้วก็จะลดเรื่องปัญหา อุปสรรคทางการค้าระหว่างพวกเรา10ประเทศเพราะถ้าเราร่วมมือกันทำเพราะมันเป็นแผนน่ะที่เรียกว่า blueprint น่ะ blueprint ก็เหมือนกับว่าเราจะสร้างบ้านต้องมี blueprint ใช่ไหมฮะในการสร้างบ้านนี่ก็เช่นกันเรามี blueprint ของ AEC เมื่อเรารู้เราต้องมีไปตาม blueprint นี้ทุกคนทุกรัฐบาลใน10ประเทศนี้ต้องร่วมมือกันทำไม่ใช่ว่าแล้วมันมีระเบียบด้วยฮะว่าปีนี้ต้องผ่านเท่าไหร่ปีนี้ต้องผ่านกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าทุกประเทศใน10นี้ทำพร้อมกันหมดมันก็จะได้ผล ตอนนี้ด้านผลกระทบอีกด้านหนึ่งก็คือด้านลบมีอะไรมั่ง ออกเลย ก็คือต้องเผชิญกับการแข่งขันสูงขึ้น แล้วก็ผู้ประกอบการที่ไม่มีความพร้อมจะถูกกดดันให้ต้องเร่งปรับตัว อันนี้เป็นทางลบไหมเนี่ยไม่ลบมันนะคนไหนที่ไม่พร้อมจะถูกกดดันให้ปรับตัวดิฉันว่าดีซะอีกได้มีคนมากระตุ้นให้เรา alert อ่ะไม่งั้นก็นั่งนั่งเล่นๆไปจริงไหมฮะให้เข้ามาซื้อบริษัทเราไปง่ายๆพรุ่งนี้ เราไม่ได้ละฮะเราต้องรีบเรียกพนักงานมานะคนไหนอ่อนอะไรไปฝึกคนไหน ทำงานไม่ค่อยดีหรือคนไหนอะไรเงี้ยฝึกเพิ่มให้เพิ่มคุณค่า แล้วจะได้ค่าจ้างแพงขึ้นด้วยนะฮะ ก็ ต่อไป ตอนนี้เราควรทำอย่างไรล่ะคะในการปรับตัวเตรียมความพร้อมเนี่ย เขาก็อันนี้ทาง JJ นะทางกรม JJ เขาแนะนำนะว่าโหมดที่หนึ่งที่บอกว่าเป็นการให้บริการข้ามพรมแดนจำได้ไหมฮะรูปแรกที่เป็นคอมพิวเตอร์แล้วก็ ไปอีกประเทศหนึ่งเนี่ยโดย ตัวไม่ต้องไปนึกออกไหมให้บริการกันทางสื่อสารเนี่ยเขาบอกว่าการปรับตัวคือผู้ให้บริการเนี่ยควรจะศึกษาลู่ทางเนี่ยมาทุกเรื่องเป็นเรื่องการศึกษาเท่านั้นนะคะแล้วก็โอกาสทางการตลาดสำหรับการค้าข้ามพรมแดนเพราะมีโอกาสเติบโตอีกมากก็คงทราบนะคะด้านอินเทอร์เน็ตด้านอะไรพวกเนี้ยมีโอกาสอีกเยอะแยะ ต่อไปโหมดที่สองคือตัวไปเนี่ยนะคะ อันนี้เขาก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันก็เสรีกันอยู่แล้วล่ะเดินทางไปมาระหว่างอาเซียนต้องวีซ่าไหมฮะ ไม่ต้องใช่ไหมฮะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาเมืองไทยมากขึ้นเราคาดหวังอย่างนั้น ตอนนี้นักท่องเที่ยวมี19ล้านเราก็คาดหวังว่าเมื่อเดินทางง่ายกว่านี้อาจจะมีได้เยอะกว่านี้ ตอนนี้อันที่3โหมดที่3ก็คือการลงทุนหรือการจัดตั้งธุรกิจในประเทศอื่นนะ เขาบอกว่าภาคธุรกิจไทยเนี่ยนะคะก็สามารถขยายโอกาสไปให้บริการด้านท่องเที่ยวในต่างประเทศโดยเฉพาะในกลุ่ม CLMV ก็คือแคนโบเดียมาเลลาวเมียนมาก็เวียดนาม4ประเทศเนี่ยอยู่เหนือเราใช่ไหมที่เราเรียกกันว่า GMS นะ Greater แม่โขง Sub Region นั่นน่ะกลุ่มนี้แหละฮะเขายังต้องการอะไรจากเราอีกมากยกตัวอย่างด้านท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อตอนสักหลายปีก่อนที่ดิฉันเคยไปประชุมกับ กลุ่มท่องเที่ยวของพม่าเนี่ยนะคะเขาบอกเลยค่ะว่าประเทศไทยอย่าทิ้งเขานะเขาบอกว่านักท่องเที่ยวที่มาประเทศเขาเนี่ย 90% น่ะมาแวะเมืองไทยก่อนแล้วค่อยเข้าประเทศเขาเพราะพม่าคล้ายๆถูก sanction นะคะการเข้าถึงตรงนั้นมันยากต้องบินมาไทยแล้วก็เอาไทยอินเตอร์บินไปหรือเอาแบงคอกแอร์เวย์บินไปอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกประเทศไทยอย่าทิ้งเขานะโอ้ฟังแล้วมันดีดีนักท่องเที่ยวเขามีแค่ 20,000 กว่าคนเองมั้งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาโอกาสและลู่ทางว่าเราชำนาญกว่าเขาเก่งกว่าเขาคือด้านอื่นเขาอาจจะเก่งกว่าเราทรัพยากรธรรมชาติน้ำมันน้ำมันเขาจะมีเยอะกว่าเราแต่เราดูซิอะไรที่เราเก่งกว่าเขาอะเราก็พัฒนาตรงนั้นให้คมกริบเลยแล้วก็ไปทำงานตรงนั้น นะคะ ต่อไปนะพอถึงโหมดนี่ถึงโหมดที่4แล้วใช่ไหมการให้บริการโดยบุคคลธรรมดา ก็คือการประกอบวิชาชีพต้องเป็นไปตามกฎระเบียบภายในของแต่ละประเทศเราก็ต้องเตรียมพร้อมในด้านภาษามาอะไรๆก็ไม่พ้นภาษา แล้วก็ด้านวัฒนธรรมของต่างประเทศ เพราะเขามีการพูดกันนี่คะว่าเราต้องเรียนรู้วัฒนธรรมชาติอื่นเขาด้วย เช่นเขาบอกเลยค่ะฝรั่งเนี่ยเวลาจะมาเมืองไทยเขามีหนังสือเล่มเล็กๆให้กันเลยนะฮะบอกว่าเวลาดีลกับคนไทยเนี่ยอย่าเอามือไปแตะศีรษะใช่ไหมอย่าเอาเท้าชี้ ของอะไรเงี้ยค่ะที่เราไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ทำไงแต่ถ้าใครมาทำนี่เราต้องตกกระจายไงต้องโกรธนึกว่าเขาดูถูกแต่เขาไม่รู้ค่ะ เขาทำเป็นธรรมดาเลยค่ะเรื่องเอามือตบหัวเอามือลูบหัวกันหรือเอาเท้าชี้ของถ้าของอยู่ข้างล่างเนี่ยดังนั้นเราก็น่าจะต้องเรียนรู้ด้วยว่าชาติอื่นเขามีอะไรมั่งที่เราไม่ควรไปทำค่ะ เราอาจจะเห็นเป็นเรื่องธรรมดาแต่เขาไม่ค่ะนี่ถ้าเราไม่รู้เสียเนี่ยแล้วเราไปทำเนี่ยเขาต้องรำคาญเขาไม่อยากดิวกับเราอะจริงไหมฮะอย่างใครมาถึงมาตบหัวปั๊บเราไม่ดิวด้วยต่อให้ดิวดียังไงก็ตามจริงไหมเราต้องไปหาคนอื่นแล้วล่ะเพราะต้องมองคนแบบนี้วันหลังต้องมีอะไรแปลกๆมาอีกเยอะเลยขี้เกียจยุ่งคนที่ไม่รู้จักศึกษาจริงหรือเปล่านะฮะ นี่ นะครับ ต่อไปก็หน้า65อ๋อนิดหนึ่งก่อนหน้า64ก่อนนะ หน้า64ก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติคือว่าที่จริงเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าโอ้แยกมาเป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเดียวแล้วทำให้คนเขาวุ่นกันทั้งประเทศไทยนะไม่ใช่นะฮะ มันอยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติของสภาพัฒน์แล้วนะฉบับที่11ถ้าท่านไปดูเนี่ยนะคะเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์การสร้างเศรษฐกิจฐานความรู้แล้วก็การสร้างปัจจัยแวดล้อมซึ่งก็จะอิงกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยท่านก็อาจจะไปอ่านในกระดาษที่ท่านมีแล้วนะคะ เพราะก็ ท่านก็อาจจะมองว่าเอ๊ะนี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่านะที่ทางเราตื่นตัวไม่จริงนะคนอื่นเขาตื่นตัวกันเยอะแล้วค่ะ จังหวัดทางภูเก็ตเอ่ยสมุยเอ่ยเขาก็จัดแต่ว่าไม่ได้จัดในนามจังหวัดแบบท่านนะท่านนี่เป็นจังหวัดแรกเลยที่ว่าบูรณาการกัน4จังหวัดอันอื่นเขาจะจัดแบบหน่วยงานเอกชนน่ะ อยากจะกระตือรือร้นเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาแต่ของท่านเนี่ยท่านอยู่จังหวัดชลบุรีนี่ท่านโชคดีมากๆนะที่ฝ่ายราชการของท่านเนี่ยให้ความเอาใจใส่แล้วก็คล้ายๆจะเดินไปข้างหน้าก็ไปด้วยกันแบกเอกชนไปด้วยก็ขอชื่นชมท่านรองผู้ว่าจริงๆนะคะเพราะที่อื่นเนี่ยเอกชนต้องรวมตัวกันเองอย่างด้วยความรวมกันอะแล้วก็ให้มีการจัดกิจกรรมประเภทจัดบรรยายหรือขอเอกสารข้อมูล นี้ทางคุณเจเจเนี่ยดิฉันเรียกย่อๆเนี่ยเขาก็ได้เคยประชุมนะคะร่วมกับภาคธุรกิจเอกชนด้านท่องเที่ยวในกรุงเทพ2หน เราเรียกว่าเหมือนกับประชุม round table อะ หารือกันอะว่าเขากลัวอะไรมั่งถ้าดิฉันพูดเนี่ยนะคะคุณฟังเนี่ยนะคะอาจารย์นำ อย่างที่เล่าอะนำไป apply จากของคุณก็ได้เช่น เขากลัวว่าการปรับมาตรฐานให้เท่ากับสากลคือตัวเองไม่รู้ไงว่าตัวเองเนี่ยมาตรฐานขนาดนี้สากลเขารับหรือยัง เพราะใครที่ทำธุรกิจอะไรเนี่ยต้องดูซิมาตรฐานสากลหรืออย่างต่ำที่สุดมาตรฐานอาเซียนเขาคือยังไงแค่ไหนแล้วคุณดูซิคุณ เราไม่ต้องเหมือนเขาถึง100อะนะแต่คุณอาจจะดูก็ได้ว่าเขามี10ข้อคุณได้สัก8คุณก็ไม่เลวแล้วล่ะแล้วปีต่อไปคุณค่อยเก็บที่เหลืออย่างนี้นะคะคุณต้องไปศึกษาค่ะ นี่จะบอกเอ๊ะศึกษาที่ไหนดิฉันว่าจุดแรกต้องเริ่มจากทางผู้ว่าจังหวัดของคุณเลยเพราะนี่คือเป็นจุดแรกที่ท่านนะ alert ขึ้นมาแล้วท่านก็จะทราบเองว่าไปที่ไหนที่ไหนนะนี่ข้อ2เขาก็ห่วงอันนี้นี่มัคคุเทศก์พูดการปรับหลักสูตรมัคคุเทศก์ให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกัน คือดิฉันเคยไปพม่านะเมียนมาเขาไม่ให้เรียกประเทศเขาว่าพม่านะพวกเรานะเขาให้เรียกเมียนมา เมียน ไกด์เขานะฮะภาษาอังกฤษเพราะจริงๆค่ะ ความที่เขาเคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษหรือไงอ่ะพูดเพราะมากๆเลยค่ะดิฉันยังนึกว่าเขาเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษมาทำ sideline เปล่าเลยเขาบอกเขาเป็นไกด์มาตลอดชีวิตนี่แหละพาเที่ยวชเวดากองอะไรต่ออะไรดังนั้นทางเราก็ห่วงเรื่องที่มาตรฐานเดียวกันไงฮะ แล้วก็มาตรฐานการดูแลนักท่องเที่ยวแต่อันนี้เราชนะอยู่แล้วมาตรฐานดูแลนักท่องเที่ยวเวลาเราเรียนไกด์นี่ข้อหนึ่งเลยใช่ไหม นักท่องเที่ยวต้องให้อยู่ในร่มก่อนเลยใช่ไหม ไม่มีหรอกที่จะยืนอธิบายกลางแจ้งกลางแดดไม่มีเปิดฉากเราบอกต้องพานักท่องเที่ยวไปในร่ม หลังคาแล้วค่อยอธิบายแต่ชาติอื่นไม่เป็นอย่างนี้ค่ะลงจากรถตรงไหนอธิบายตรงนั้นเลยค่ะแดดร้อนยังไงก็ไม่มองแล้วก็ตรงข้างๆมีร่มก็ไม่คิดจะพา move คณะไปนี่เล่าจริงคนไทยเนี่ยจะแคร์นี่ว่าเป็นเพราะคนไทยเราเนี่ยนะคะอาจจะยึดถือ คำกล่าวของพ่อ